อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามายืนยันแพ็คนักเตะที่จะเข้ามาในวันจันทร์ที่เท่าไหร่วะ วันจันทร์ที่ แปด เดือนที่ สิบสอง สองพันยี่สิบห้า นะส่งท้ายปีนะครับสำหรับแพ็คนี้นะในวันจันทร์นะ ก็หลายคนน่าจะพอทราบข่าวนะว่าจะมีมิเชลพาติไอ้มาลดินี่มานะมาลดินี่มาแล้วก็เนมาแล้วก็ลาอูนะครับมาดูกันนะว่านักเตะแต่ละตัวจะมาใน playstyle ไหนนะ โดยมาลดินี่นะจะมาใน playstyle defensive full back นะก็คือแบ็กเกมรับนะครับมากับสกิลพิเศษอย่าง Aerial Force แล้วก็ทางด้าน Fortress นะครับ เนมาจะมากับ playstyle อย่าง Hole Player กับสกิลพิเศษอย่าง Acceleration Burst แล้วก็ Momentum Dribbling นะครับ แล้วก็ Blitz Curler ของลาอูนะ แล้วก็ playstyle อย่าง Dummy Runner เป็น playstyle ที่ผมว่าหายไปนานไปนานนะสำหรับ Epic นะก็ นานๆทีกลับมาทีนะครับ มา มาดูค่าพลัง Overall คร่าวๆครับสำหรับสัปดาห์นี้มายืนยันค่าพลัง Overall ให้ด้วยนะครับผม มาดูกัน โดยนะครับนักเตะนะครับก็มาดูคนแรกเลยนะครับเนมานะเนมานี่จะตันที่ประมาณเอาแบบ auto กันนะ ใส่ boost striker boost โค้ดได้แค่ร้อยหกเองหรอ ไม่ร้อยเจ็ดหรอเนมา มี boost โค้ดคนอื่นร้อยเจ็ดปะร้อยหกเองหรอ ใช่หรอ ได้แค่ร้อยหกเองหรอเนมาเพื่อน มี boost อื่นทำให้นายร้อยเจ็ดไหม ไม่มีเลยหรือ แต่ว่าก็ไส้ในสวยนะครับเนมานะไส้ในร้อยเจ็ดเลยนะ นี่ไส้ในริมเส้น เอส เอส ร้อยแปดนะครับ ค่าพลังสวยนะสำหรับผมนะ ถ้าดูแบบ auto ใช่ไหม auto ใส่ boost ก็สวยนะสำหรับ hole player นะ ดูดิ แจมๆอ่ะ ถ้าเทียบกับโฮแบบพวกระดับ meta หน่อยก็จะมีเน็ตเวทเนาะเน็ตเวทพาเวลเนสเวทนะครับ ของ meta meta หน่อยนี่มาจะเด่นกว่าเรื่อง พวกความเร็ว speed เนาะ balance นะครับ การจ่ายบอลบอลบอลสั้นบอลยาวนะครับเน็ตเวทจะได้เน็ตเวทคล่องกว่าเนมาร์เน็ตเวท ball control dribbling ไปกับบอลดีกว่าเนมาร่างนี้นะ แล้วก็เกมรับดีกว่าเนมาร่างนี้นะครับ มิเชลพาตินี่บ้างอะพาตินี่พาตินี่ร่างนี้ พาตินี่จะคล่องกว่าเนมานะจ่ายบอลสั้นยาวเนมาดูดีกว่า นิดเดียว ลูกโค้งเนมาดีกว่าเฮ้ยบอลบอลบอลสั้นพาตินี่ดีกว่าหนึ่งความคล่องตัว speed นะ ส่วนใหญ่จะเป็น speed นะที่เนมาดูดีกว่า ยกเว้น speed ต้น balance อะไรเงี้ยแล้วก็ความแข็งแกร่งพาตินี่ดูดีกว่านะ ส่วนตัวใครขัด กองกลาง hole player ผมว่าเปิดละหน้าได้นะสำหรับเนมาร่างนี้นะ ว่าน่าสนใจอยู่นะสำหรับผมนะ ถ้าผมอัพบอเดี๋ยวผมลองอัพเล่นๆก่อนดูนะ ลดพาร์ทลดไหลออก แล้วก็ดันโค้งขึ้นมาเป็นสีฟ้า speed ต้น เว้ย ก็สวยแล้วนะแค่นี้ ผมว่าประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะ โอ้โห ได้อยู่นะ เพื่อนๆคิดไงลองคอมเมนต์มาหน่อยนะ เฟี้ยวๆเลยนะครับสำหรับเนมาจาราจูนะ โอ้โห ได้อยู่นะ ไปตัวต่อไปครับ ตัวไปของเป็นลาอูครับบิสเคเลอร์ลองใส่เป็นบูทฟรีคิกแล้วกัน เพราะว่าหลายคนอาจจะอัพเป็นสายแบบ บิสเคเลอร์นะ ตันประมาณร้อยหก เหมือนจะร้อยเจ็ดได้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เห็นผมเคยลองอัพเล่นๆอยู่ ใช่ปะ ได้แค่ร้อย ได้แค่ร้อยหกหรอ นึกว่าได้ร้อยเจ็ดแต่ค่าพลังสวยนะ อืม เอ้ยร้อยเจ็ดได้ <laughs> เฮ้ย ลองอัพดูได้ร้อยเจ็ดว่ะคนดูนี่ สวยๆครับ ลาอูร้อยเจ็ดนะ บิสเคเลอร์นะ จบสกอร์เก้าสี่ลูกโค้งเก้าสิบนะครับ สปง speed speed ต้นฮะ การหาช่องดีจัดๆเลยวะ หาช่องแม่งดีเกิน ลดมาใส่อย่างอื่นดีปะดัน ดันความแข็งแกร่งให้เป็นแบบนี้ speed หน่อย อร่อยแน่ อัพแบบร้อยเจ็ดก็สวยนะ เมื่อกี้ก็สวยแล้ว ลดนี่ลดนี่ ใส่นี่ นี่ร้อยเจ็ดสวยๆ แจ่มๆ แมวๆ นี่ แจ่มๆเลยครับ ต่อไปคนสุดท้ายครับ มัลดินี่นะ มัลดินี่นี่ ร่างนี้ skill มันเหมาะกับ skill พิเศษมันเหมาะกับแบบ ส่วนตัวนะ ผมว่ามันเหมาะกับ อ่า อ่า เหมาะกับ เซนเตอร์นะ ใส่ shutdown ใส่ shutdown ยืนเซนเตอร์ไส้ในเหมือนจะได้ร้อยสิบอยู่นะ เห็นเขาบอกกันมานะ นี่ไส้ในเซนเตอร์ร้อยสิบนะครับ มีอะไรลูกพ่อ นี่ได้แมวมาใหม่ด้วย อืม นะครับ ก็เฟี้ยวๆแล้วกันนะ ใครที่อัพเป็นชอบเล่นกองหลัง off style นะ ผมว่าสามารถไปเปิดทางด้านมัลดินี่มาใช้งานได้นะ ดูไส้ในร้อยสิบเลยนะครับ ส่วนใครขาดแบ็กเกมรับก็อัพเป็นสายแบ็กเกมรับก็ได้นะ นี่ อัพแบ็กเกมรับส่วนตัวผมก็จะลดพวกความคล่องออกให้หมดเลยนะ กับจ่ายบอล แล้วก็ไปดันพวก speed speed ต้นให้เลยนะครับ ให้มันแบบไม่งั้นก็ความแข็งแกร่ง อัพคล้ายๆเซนเตอร์แหละ แต่ว่า เสื้อพ่อลูก อ่า เนี่ยประมาณนี้สายสายแบ็คนะครับ ก็เฟี้ยวนะ ผมว่าแพ็คนี้ก็ตามล่าได้นะสำหรับใครที่ขาดแบ็คเกมรับกองกลาง hole player หรืออยากเล่นหน้าแบบ play style ใหม่ๆแบบ dummy runner อะไรเงี้ยผมว่าสามารถลั่นได้นะครับสำหรับแพ็คนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับสำหรับแพ็คนี้ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับผม ฝากกดติดตามกันด้วยนะ